หิมะแรกของปีครับวันนี้ หิมะแรกของปีจ้า แจ๋ว <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ ไปงานครับผม ไปเฮ็ดงานครับวันนี้ เช้าวันทำงานครับ กำลังออกจากหอนะครับเด้อ สามีแล้วครับ หิมะแรกของปีจ้าวันนี้ หนาว บรรยากาศขับจักรยาน หิมะแรกของปีจ้า โอ้ย เย็นแฮง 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 นี่ครับ ต้นซากุระ ผลิใบ ซากุระ ซากุระ ซากุระจ้า ซากุระจ้า หล่นใบหมดแล้วนะจ๊ะ เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ ไปเรียนต่อ ต่อครับ ต่อ บรรยากาศ บรรยากาศ อีกสักนิด นิดหน่อย ครับ บรรยากาศ ถามว่าเย็นมือไหม เย็นครับผม เย็น เย็น หิมะต้นปีจ้าปีนี้ ค่อยๆ นะ มันลื่น มันลื่น ขาวโพลนเลยครับพี่น้อง ขาวโพลนเลยพี่น้องเอ้ย ผมบรรยากาศ โอ้ย หนาวคัก ตอนนี้นะครับ เย็นมือ เย็นมือ นี่ครับ กำลังมาทำงานครับวันนี้ พี่น้อง ทำงานมาตายเพื่ออะไร จัดที่จ่อยยี ไป ไหน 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 เฮ้ย เป็นไงบ้าง
โอ้ เจ็บ